น่อยได้หน่อย
ซื้อหน่อยได้หน่อยแล้ว
บ่ซื้อเลยบ่ได้เลย
บ่ บ่ซื้อเลยก็
<laughs>
บ่ได้จักบาทแล้ว ก็สิคือ บ่ถือกับผีบ้านั่นตัวเลขตัวนี้ว่า วันที่16มิถุนายนนี่ ถ้าบ่มี5กับ0นี่ อาจารย์สิไปรบชายแดนเขมรพุ่นล่ะ
เป็นหยังครับอาจารย์
เพราะว่า
ศึกเลยบ่อาจารย์
ศึกไปรบซอยประเทศชาติเพราะว่าตะของเป็นทหารกองหนุนนะ
โอ้เป็นทหารกองหนุน
อาจารย์เคยเป็นทหารเก่า
เออ
แม่นเป็นทหารเก่า
แต่เขาเรียกตัวก็ถือว่าถือก็สิได้ไปตัวอาจารย์
ก็ สิได้ไปสิได้ศึกไปรบสิบัดนี้คันเลขบ่มี5กับ0
ศึกไปรบแท้วะ
อาจารย์ฟันธงเหรอเด้อ
ไปรบเลยล่ะติ
เอาพี่น้อง
บาดิ ไม่มี5กับ0ศึกไปลบ
เป็นทหารกองหนุนเนี่ยก็ต้องไปซอยชาติติ
ครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
กราบนมัสการครับ
เจริญสุขเจริญพร เป็นได
เป็นไงครับเบิดแห้งแล้วบอกอาจารย์
ลอยที่วิ่งหก
<laughs>
ผู้ใดสิมาบีบหำบ่าวอีสานที่เตียนก็มาเด้อ
ฮะ หกมาหกมาเกินล้านเนาะโอ
หกมาเกิน้ล้าน
ตายเสียมันหามาสองมาจ่อย ปั้นไปที่62 63เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
มัน
นักเลงโพดให้วิ่งตัวเดียว
ออก52
ออก52
ออกเน้นไป62
เน้นไป62กับ
63
63
63
562 563
แต่
563
ว่าเลข3ตัวนี่
แม่น
562 ถ้าตัดเล่นก็สิถืออยู่
แต่ ถืออยู่นั่นล่ะ
แต่มันมีคนตัดบ่ล่ะอาจารย์
มีแต่ผีบ้าน
อืม
ถือ
<laughs> แต่แล้วหามีคนตัดเพิ่นก็สิถืออยู่
คือน่ามีผีบ้าถือติคันตัดเหรียญก็สิถืออยู่ดอก
ครับ
52 562 563เนาะ
ครับ ครับ
อันนี้บ่แม่นเว้าแก้ตัวเด้อ
อืม ผิดแล้วผิดไป
ผิดแล้วผิดไปผิด
ผิด
อืม
คือ
ผิดก็คือผิด
เลขวิ่งก็ผิด
ถูกก็คือถูก
อืม
ปาดเลขวิ่งบ่เคยหลุดเด้เนาะ
แม่น
ครับ
มันหลุดได้จังใด
ครับ
นะ
หลุดได้จังใดก็คือเพิ่นว่าล่ะนักปราชญ์ย่อม วิทยาศาสตร์ก็ยังพลาดตินักปราชญ์ก็ย่อมหลง ควายสี่ขาไถนาก็ยังล้ม
นะ บ่เป็นหยัง เอาไหมเป็นนักรบ
ย่อมมีบาดแผลเนาะ
ครับ งวดนี้สูตรเฮ็ดออกมาแล้วตกตัวใดครับอาจารย์
โอ้อาจารย์มักหาแล้ว
เอา
งวดนี้สูตรมัน ได้ตกตัวใดแน่ครับ
ก็มี
ตัวใดเด่นสุดตัวใดรองครับ
เด่นสุดคือหา
เด่นสุดคือห้า ได้ห้ามาจากสูตรครับได้ห้าเนี่ย
1 2 3 4 4สูตร
ฮะ
5สูตร หาละคือว่าให้วิ่งหาเด้อบ่าวอีสานที่เตียน
อ๋อครับเดี๋ยวผมจะเขียน
ให้ร้อยหาตัวเดียวเลย
วิ่ง5เนาะ
วิ่งห้า
งวดวันที่16มิถุนายน2568นี่
เขียนให้
อาจารย์กว้าง เขียนไปพร้อมอาจารย์บวกผมเขียนไปพร้อมอ่ะ
วิ่งห้า <coughs> วิ่งห้าบนล่าง
ตัวเดียวอีกคือเก่า
ตัวเดียวเหรอเนาะ
นักเลงอีกคือเก่า
<laughs> ให้ตัวเดียวให้ตัวเดียว มันผาดงวดวังหัน
บางคนให้ฮอดสามตัวก็ยังบ่ถือ
ยังว่าถือติ
พอตัวพอมีก็มีครับอาจารย์
แม่
วิ่ง5ตัวเดียว
อืม
ตัวเดียว
บนล่าง
บางคนให้เลขวิ่งฮอดสามตัวก็บ่ถือ
บนล่างเด้อ
พอตัว วิ่งห้าบนล่าง
อ้าว
แล้วก็ อาจารย์สิให้50เม็ดเดียวเลยเด้
หืม
บ่ให้หลายคือเพิ่นนะ
งวดเนี่ย
งวดเนี่ยสิให้50เม็ดเดียววิ่ง5
ตัวเดียวหางเดียว
แม่น
บ่มีร้องบ่มีหยังบ่อาจารย์
บ่เอาละให้
เนาะ
FC เพิ่นบ่ให้เพิ่นลงทุนหลายนะ
ถือเป็นถือผิดเป็นผิด
ถือ หนักๆไปเลย
ถ้าถือก็ให้มัน
ให้มัน ดัง
แข็งแข็งไปเลย
บ่แม่นที่หาหนึ่งมาตลบหลังอาจารย์อีกบ่
นั่นว่าซื้ออีหยังก็ได้ให้ติดหาไว้นะ
เอา
อ๋อ
แต่ว่าอาจารย์สิให้ตัวเดียว
สิให้คู่เดียวแค่นั้น
ผู้ใดมักหาแนวอื่นก็เอาไป
ให้ติดหาไว้ซื้ออิหยังก็ได้ให้ติดหาไว้งวดนี้ สิมักหา0 หา1หานี่รูดหาไปเลย ฮอดหาเก้า
วิ่งห้ารูดห้า
วิ่งห้าลูดห้า
ฟันตัวเดียวก็คือ
ห้า
ห้า
จับคู่ให้ จับคู่เด้อเขียนบัดนี้
จะครูอาจารย์
คู่เดียวเลยก็ยังวะให้คู่เดียวแบบนักเลงนี่ล่ะ
อ๋อ
เอาผมก็สิเขียนตัวใหญ่ๆ
เขียนแบบนักเลงคือกันติ
50มา
หาตัวเดียวเลยหาศูนย์ตัวเดียว
อืม
คักๆโลดเอาเก่งๆแบบว่าบ่ให้ FC ว่า สิลงทุนหลายนะบ่ให้ไฟเฟใส่ไปตัวเดียวเลยนี่
บนล่าง
บ่ย่าน บ่ย่านบ่ย่านหาหนึ่งหนึ่งหาตัวลบหลังบ่อาจารย์
แม่น
ฮะ
เอาน่ะก็ยังว่าให้ FC ซื้อไว้นี่
อืม
อันนี้เด้ออาจารย์ซื้อแล้วเด้อนี่50สั่งให้เพิ่นมาเอามาให้อีกอยู่นี่50
อืม
บอกเพิ่นมาขายมื้อเช้านี่50เม็ดเดียว
ห้าเพิ่นว่าอยากได้สามตัวเลยอาจารย์
50เม็ดเดียว
สามตัวเอานี่เด้ในลอตเตอรี่นี่
เอาหยังใส่ครับ
450 นี่
350 450 เอาเลขสูตรอาจารย์แล้วครับมาใส่ครับ
350กับ 450 เนอะ
เอาเลขสูตรอาจารย์มาใส่ดีกว่า
มันก็มีในนี่เด้เลข3ก็มีนี่3ก็มีนี่4ก็มีนี่
อืม
นั่นก็จับ450 350เพิ่นเอามาให้นี่ มื้อเช้านี่ล่ะสั่งเพิ่นเอามาให้อยู่50
เอาหลักร้อยเอาสามกับสี่ใส่
3กับ4ใส่
เดี๋ยวเขียนให้ ข้างล่าง
350 450
นี่
ท้องแดงมันบ่แม่นธุระหมาเด้นี่นะ
นอนลงอีกดิ
<laughs> นั่งลงนั่งลงดีๆลูก
นอนลง
นั่งลง
นอนลง อย่ากวน
บ่ได้เห็นหน้ากันมันไปนอนหัวก็ตื่นมานี่
โอ้แต่ว่าพี่น้องก็ตัดเอาน้ำเลยเด้อนี่สามตัวนี้ก็ได้ อย่าเอาแต่หาศูนย์ข้อมออะไร
วายฟาดตัวเดียวรวด FC เอ้ย
ฮะ
เอาไว้เจ้ามือ
ฟาดตัวเดียวเลยว่าที่อาจารย์
ฟาดตัวเดียวเลยให้เจ้ามือหงายเงิบร้วด
โอ มันใจเทน้องวันนี้เนาะ
มั่นใจคักเหมือนนี่ 50แม่น
50 ถอน
ถอนทุนขึ้นงวดว่างหัน
ทบต้นทบดอกแล้วเนาะ
แม่นซื้อหลายได้หลายงวดนี่ พิจารณาเบิ่งดีๆเด้อ อาจารย์ก็ว่าอาจารย์คิดถี่ถ้วนแล้วล่ะ คิด
จะค่อยปล่อยออกมาเนาะ
ปล่อยๆออกมาให้หางเดียวเลยนี่มั่นใจหลาย
เอา
เดี๋ยวมาเอาเที่ยหลังเขาก็สิว่าไปหลอกเขามาอีก แม่นบ่มาเอาก่อนจังซี่ล่ะดีแล้ว
ออกก่อนมันก็
เห็นผู้คอมเห็นผู้คอมเมนต์อยู่เด้ว่าหั่นว่าไปเอาเรียกเขามาลงอีกว่าดีเออว่า
ออกก่อนมันสิบ่อันอีกทีอาจารย์
เอาก็อยากให้มันอันนั่นล่ะ
ไหนมาอ่านหน่อยดิสูตรของอาจารย์ก็อยู่ในนี่เนาะ นี่สูตรของอาจารย์
มันบ่เคยพลาดนี่จับเอาแถวที่3นี่ บ่เคยพลาดงวดที่แล้วก็ ใช่ มันเข้าทุกงวด
เอาผู้ใดว่าอาจารย์รอบเลขเนี่ย
มีหา มีหากับหกเด้
ไปเบิ่งก้อนหมู่ละนี่
ก็มีหกที่อาจารย์จับใส่ให้62ก็มี62 63นี่เด้จับมางวดนี้มันก็ได้ หากับหกนี่คือว่ามันเข้าสู่งวดสูตรนี่นะนี่จับแถวที่3เด้นี่ จับแถวที่3เข้าทุกงวด
ถามว่า
งวดนี้มีหากับหกอ่ะนะ
ครับ
แต่ว่าอาจารย์มักหา
งวดเนี่ย
ใส่ไว้50ตัวเดียวเลยเด่น0 50ก็ได้
โอ้
<laughs>
หกนี่
หกมาตลบหลังอีกซะแล้วเนี่ย
เนาะ
เออ
มันมีหากับหกอยู่แต่ว่าอาจารย์มักหาหลายที่สุดเพราะว่า จังไดวะติ หลักแสนน่ะนะมันหามันมาสู่งวดหลักแสนนี่สิมารางวัลที่หนึ่งนี่ล่ะมันมา559เนี่ยมันมา2 5เห็นบ่มันมาออก2 5นี่งวดที่บางหันน่ะ
เอาอาจารย์
หลักแสนนี่คือ559หาจังไดก็ต้องมา
สรุปว่าบ่ให้เพิ่มบ่มีหยังแล้วมันบ่
บ่มีหยังเลยใส่ 50ตัวเดียวโลด
ซ้ำนี่ เอา มัดต่อมัดเลย
มา559หลักแสนหลักหมื่น หลักพันนี่มี559
ครับถ้าบ่ถึงงวดนี้ถ้าบ่ถึงงวดนี้
โอ้ยข่อยสิไปหารบอยู่อาจารย์คำนวณเลข
เอา
ตะกี้โว้ย
เอาพี่น้อง
อัดเม็ดเดียวเลยนี่ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
แน่จริงอย่าอั้น
แน่จริงอย่าอันเด้อเจ้ามือ5005นี่ เอาเด้อแม่เอ้ยทั้งผู้ละทั้งอุบลนี่บ่ให้พลาดดอกบัดเนี่ย
อาจารย์คำนวณได้5กับ6 เลขวิ่งแต่อาจารย์ดึงมาออกแค่หาตัวเดียว
หากับหก เอาหาตัวเดียว
เอาหาตัวเดียว
บ่ย่าน6มาลอยหลังอีกบ่บ่ย่านหา1มาลอยหลังอีกบ่อาจารย์
หาผู้ใดนั่นบ่มั่นใจก็หกกันไว้น้ำแหน่จักหน่อย
หกก็ได้60 ก็ได้50
ครับ
60 ก็ได้
แต่ว่าอาจารย์เราบ่ให้เราบอกว่าเอาซ้ำนี่เขียนซ้ำนี่
บ่ให้ อาจารย์มัก50เนาะเรียกงวดนี้แหม
เอา
จนได้เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้นี่เด้นี่เป็นหลักฐานนี่ให้เบิ่งเลยนี่50สั่งเขามาให้อีกเด้นี่50นี่
สาม ครับ สามตัวก็หลักร้อยเอา3กับ4ใส่แค่นั้น
แม่น
350 450ล่างเบอร์โทรอาจารย์เอา
คิดว่าอ่านล้านเปอร์เซ็นต์เลขตัวนี้ 5005นี่
ผู้เปิดมาพ้อคลิปที่หลัง
ผู้
ผู้เปิดมาพ้อคลิปที่หลังว่าอาจารย์ลอกเลข
เออ
โอ้ยก็เบิ่งวันที่ลงแน่เนาะ
อืม
อาจารย์ส่วนมากสิมาตามให้เร็วปึ๊บเลยเด้
อืม
บ่มีลงหลัง
เลข
ลงก่อนตลอด
บ่ได้เอาเลขเขาเจ้าเด้อาจารย์ก็คิดเอาของอาจารย์เองเลขมีสูตรเฮ็ดของเจ้าของเองบ่ได้ว่าเอาของ
ก็มีสูตรเนาะอาจารย์เนาะ
นอกจากนั้นก็คือว่าความฝันเท่าล่ะคือฝันนี่หยัง951เด้ว่างั้นน่ะนะเห็นว่าพลาดไปแต้มหนึงอะนะ
ครับ ครับ ครับ
เออ51มันไปออก 52
ฝัน กับพลาดแต้มหนึ่งคำนวณกับพลาดแต้มหนึ่ง
เออคำนวณก็พลาดแต้มหนึง
เอา
เนาะพี่น้องขึ้นลงมาเองเด้อ นะครับสำหรับแนวทาง
นี่ล่ะ
ของอาจารย์กว้างนะครับ พี่น้องเนาะ งวดนี้ให้วิ่ง5เม็ดเดียว ฟันธงมาที่50
อันอีกละ
อันอีกแล้ววะ
จะเมื่อเห็นแล้วจะเมื่อเห็นแล้วห้ามอั้น
อัน จะมือเห็นแล้วห้ามอั้น
มัดต่อมัดแล้วเนี่ยเอา
มัดต่อมัดได้เลยให้วัดดวงก็
อ่า
นี่เลยก็เจ้ามือเลย วัดดวง
<laughs>
350 450บ่พลาดดอก
50เม็ดเดียว
เพราะว่าหลักแสนเนี่ยมันมีมันหามาหลายหาเก้า
อืม
เนี่ยไอ้เซียนพวกคำนวณหวยเนี่ยบ่จะไปจับเอาตัวอื่นเบิ่งหลักแสนนั่นงวดต่อมานี่มันสิมาออกเบิ่ง
ครับ
ไปเบิ่งทวนหาโลด
เบิ่งสถิติเก่าได้เนาะ
เบิ่งสถิติเก่าได้
ครับ
ว่าอาจารย์เว้าแม่นบ่ FC นำคักๆคันฝันได้ตรงกับเลข
ครับผมเอา ใกล้ๆมือจะค่อยมาตามอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ใกล้มือ ก็มาตามเลขฝันถ้าอาจารย์ฝันเด้ถ้าอาจารย์บ่ฝันก็บ่ได้
ครับผม
บ่ได้
โอเคครับเอา
อ่ะเอาตัวนี้
ก็
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ
ครับ
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับ
อยู่ดีมีแฮงเจริญสุขเจริญพร